จะซ่อนกายกลางขุนเขาลำเนาไพร ณที่ใดพ้นตายนั้นไม่มี ถึงรูปงามงามเพราะสักเพียงไหน ที่สุดไซย่อมเน่าเหม็นเป็นเหยื่อหนอน ชีวิตนี้ไม่ดำรงคงถาวร ความม้อยมอนเท่านั้นที่เป็นจริง อาราธนาพระวินัยธรจิตศิลป์เหมรังสีด็อกเตอร์ ประธานสงฆ์แห่งสำนักสงฆ์เกาะพระฤๅษีซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายคนโตของคุณแม่วิภาแซ่ลิ้มขึ้นสู่ธรรมะแสดงธรรม ขออาราธนาครับ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจาคา สันติสทันตาประจักชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ครั้งสมัยพระองค์ยังทรงเป็นพระเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารแห่งสักยวงศ์อยู่นั้น เจ้าชายสิทธัตถะที่อีกเพียงแค่7 วันจะได้ขึ้นครองราชย์จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะได้ครอบครองสมบัติจักรพรรดิและจะได้ครอบครองพื้นที่ถึง4 ทวีป แต่พระองค์ท่านก็ทรงสละราชสมบัติทิ้งลงเสียทรงให้เหตุผลที่ว่า เรามิได้ต้องการสมบัติจักรพรรดินั้นเพราะสมบัติจักรพรรดินั้นมิอาจทำให้ผู้ครอบครองพ้นทุกข์ได้ และสมบัติจักรพรรดินั้นก็ตกอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์คือ เกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและสลายตัวไปในที่สุด ท่านทั้งหลายถ้าพระองค์ท่านไม่ทรงสละสุขส่วนตนในวันนั้นพวกเราก็จะไม่มี พระพุทธศาสนาและพระรัตนตรัยให้เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจอย่างทุกวันนี้ ท่านทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริง เกิดแก่เจ็บตายมีอยู่จริง ความตายนั้นไม่มีลำดับไม่จำเป็นต้องแก่ไม่จำเป็นต้องเจ็บก็สามารถตายได้ทุกที่ตายได้ทุกเวลา คนรวยก็ตายคนจนก็ตายอายุมากก็ตายอายุน้อยก็ตายแล้วเราจะไปเสียเวลาชีวิตไปด้วยรัก โลภโกรธหลงไปเพื่อสิ่งใด ท่านทั้งหลายอภัยทานเป็นทานขั้นสูงเป็นทานที่ไม่เสียทรัพย์แต่อย่างใด จงปล่อยวางและให้อภัยทานแก่ทุกสรรพสัตว์ในวัฏสงสารแห่งนี้เถิด รูปังชีรติมัจจานัง นามะโคตังนัชชีรติติณ บัดนี้อาตมาภาพรับหน้าที่วิสัชนาในรูปตกถา เพื่อเป็นเครื่องสวดสงองค์ศรัทธาบารมี ของบรรดาทานสบดีทั้งหลายที่พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลเนื่องในพิธีเคารพศพของคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มก่อนนำไปบรรจุสุสานในวันนี้ ญาติโยมทั้งหลายจากบาลีที่ยกขึ้นในเบื้องต้นว่า รูปคือร่างกายของเรานี้ ย่อมย่อยยับดับสลายไปได้แต่ว่า ชื่อเสียงวงตระกูลนั้นหาได้ย่อยยับดับสลายตามร่างกายไปไม่ ส่วนนี้นั้นจะว่าไปแล้วก็จัดเป็นสัจธรรมเป็นธรรมจริงอย่างหนึ่งก็คือทุกคู่ทุกนามที่เกิดมาในโลกนี้นั้นเมื่อเกิดมาแล้วสร้างคุณงามความดีไว้มากหรือว่าสร้างความชั่วไว้มากก็ตามเมื่อถึงเวลาตัวตายทำลายขันธ์ไปแล้วก็ใช้ว่าชื่อเสียงจะสูญหายตามร่างกายไป แต่คนเขาก็ยังเอาไปล่ำลือกันว่าคนนั้นมีความดีเช่นนั้นคนนี้มีความดีเช่นนี้ ส่วนคนนั้นชั่วแบบนั้นคนนี้ชั่วแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นไม่ว่าจะทำความดีหรือความชั่วก็ตามตัวเราตายไปแล้วแต่ว่าวงตระกูลต้องเป็นผู้แบกรับชื่อเสียงอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นนักปราชญ์โบราณจึงได้กล่าวว่า ความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจของพวกเราทั้งหลายนั้นขอให้ประพฤติปฏิบัติจนอยู่ในระดับที่เรียกว่า อยู่คนเขาก็รักใคร่เกรงใจ จากไปก็คนให้เขาอาลัยคิดถึง หาไม่แล้ว
ไปที่ศาล
สิ่งที่เหลืออยู่จะเป็นส่วนที่เรียกว่าชื่อเสีย
การที่ศาลเลย พอแล้วไป
ไม่ใช่ชื่อเสียง
พอแล้วไป
เนื่องจากว่า
พอ
ได้กระทำในสิ่งที่เลวร้ายเอาไว้
ที่
ถ้าหากโดนคนยกขึ้นเป็นตัวอย่างเมื่อใด ก็กลายเป็นการยกตัวอย่างไปทางที่ชั่วอยู่เรื่อยไปเป็นต้น ดังนั้นคนในสมัยก่อนจึงรักษาชื่อเสียงกิตติยศของวงศ์ตระกูลเป็นอย่างยิ่งเกรงว่าจะมีความเสียหายไปถึงบรรพบุรุษต้นตระกูลของตนเองและขณะเดียวกันก็จะทำให้ลูกหลานของตนเองเดือดร้อนไปด้วยคนโบราณจึงได้กระทำแต่ในสิ่งดีๆพูดแต่ในสิ่งดีๆคิดแต่ในสิ่งดีๆอยู่เสมอเมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้วก็ย่อมมีแต่ผู้กล่าวถึงเป็นตัวอย่างในด้านดีเท่านั้น สำหรับคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มผู้ที่ล่วงลับไปนี้จะกล่าวไปแล้วก็เป็นบุคคลผู้ไม่ประมาทในชีวิตเป็นผู้เตรียมพร้อมกับความตายอยู่เสมอเนื่องจากโยมย่าวิภาเป็นพุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่ในธรรมในกุศลอยู่ทุกวันเหตุที่อาตมาได้กล่าวเช่นนั้นเนื่องจากในวัยเด็กของอาตมานั้นก็ได้เห็นกิจวัตรของโยมย่าคือเช้ามาก็ใส่บาตรตกเย็นก็ทำวัดสวดมนต์แถมสวดมนต์ทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีกเสียด้วย แล้วโยมย่าก็ยังมีความเพียรพยายามในการตั้งหน้าตั้งตาสั่งสมบุญกุศลยาสี ทั้งบุญจำเพาะตนและบุญส่วนรวมที่ทำพร้อมกับลูกหลานเอาไว้มากต่อมากด้วยกันจนกระทั่งกลายเป็นที่รักที่เกรงใจของลูกหลานไม่ว่าจะเป็นผู้นำในกองบุญการกุศลใดๆก็ตามกองบุญนั้นๆก็จะสำเร็จลงได้โดยง่าย ดังนั้นในส่วนนี้ถ้าจะกล่าวไปว่าความตายนั้นไม่ใช่ที่สิ้นสุดของชีวิตแต่เป็นการเริ่มต้นเดินทางไกลในวัฏสงสารถ้ากล่าวเช่นนี้สำหรับคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มก็ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่พร้อมต่อการเดินทางไกลแล้ว เพราะว่า ได้สั่งสมเสบียงบุญตลอดจนเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเอาไว้พร้อมมูล ระยะทางจะยาวไกลเท่าไรก็ไม่ย่อท้อเพราะว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยการเตรียมตัวในเกิดการเดินทางมานานหลายสิบปี ดังนั้นในส่วนนี้จึงเป็นตัวอย่างให้แก่พวกเราทั้งหลายว่า เราเป็นผู้ประมาทอยู่หรือไม่ เนื่องเพราะว่าคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มผู้ตายนั้นเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในระดับหนึ่งสะสมความดีอยู่เสมอตามที่ได้ยินได้ฟังตามที่อาตมาได้เทศน์ในวันนี้ดังนั้นท่านลูกหลานท่านและแขกทั้งหลายของคุณย่าวิภาแซ่ลิ้ม ความดีของพวกท่านเองได้กระทำกันบ้างหรือยังเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วกองบุญการกุศลที่เรากระทำเพื่อสั่งสมบุญกุศลในการเดินทางไกลนั้น เรามีความพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ ถ้าหากเรารู้ตัวว่าเรายังเป็นผู้ที่ไม่พร้อมที่จะเดินทางเพราะว่าการสั่งสมเสบียงบุญของเรายังน้อยเหลือเกินท่านทั้งหลายก็ต้องไม่ประมาทเร่งประพฤติในทานในศีลในภาวนาให้สม่ำเสมอเข้าไว้ เมื่อถึงเวลาทำการละคือล่วงลับไปแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ถึงพร้อมในการเดินทางไกลโดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเนื่องเพราะว่าถ้าเราไม่ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้เองเมื่อถึงเวลาแล้วจะรอว่าเมื่อตายไปคนอื่นก็จะทำไปให้ถ้ารอเช่นนั้นก็เป็นการประมาทมากจนเกินไป เนื่องจากว่าถ้าเราทำความชั่วไว้มากเราก็จะลงทุคติวิบาก โดยเฉพาะลงไปโดยไม่ผ่านตำหนักสำนักพญายม ถ้าเช่นนั้นการที่หวังให้ผู้อื่นคนอื่นทำบุญไปให้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเราไปอยู่ในเขตที่ไม่สามารถจะรับ กองบุญการกุศลนั้นๆได้แล้ว ดังนั้นเราทั้งหลายจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปฏิบัติในทานในศีลในภาวนาเอาไว้ให้สม่ำเสมอ เมื่อถึงที่เวลาแล้วเราจะได้ไม่ต้องรอคนอื่นเขามาทำให้เพราะว่าการที่คนอื่นทำนั้นก็หาความแน่นอนไม่ได้เราขาดอย่างนี้เขาอาจจะทำอย่างโน้นให้หรือว่าเขาอาจเพลิดเพลินหรือทำหน้าที่ของตนเองหนักจนกระทั่งหลงลืมที่จะสร้างกองบุญการกุศลให้กับเราก็มี หรือว่าฐานะของบุคคลที่อยู่เบื้องหลังไม่เอื้ออำนวยต่อการที่จะทำความดีก็จะทำให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นขาดโอกาสที่จะบำเพ็ญกองบุญกองกุศลจนพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ แต่ว่าในส่วนนี้ของคุณย่าวิภาแซ่ลิ้ม ไม่มีในส่วนที่กล่าวว่าขาดตกบกพร่องเรื่องเพราะว่าได้กระทำโดยสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้วถ้าหากว่าโดยหน้าที่ของความเป็นแม่ความเป็นย่า โยมย่าก็ได้ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกหลานมาเป็นอย่างดีลูกหลานก็ได้งานการที่ดีทำกันแต่หากว่าในหน้าที่ของทางโลกก็ได้นำพาลูกหลานของตนเองเข้าสู่วัดสู่อารามทำบุญการกุศลมากกว่าที่จะได้ทำเองตามปกติ ดังนั้นในส่วนนี้จะว่าไปแล้วคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้กระทำหน้าที่ของตนเองโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ในหน้าที่ของความเป็นแม่ความเป็นย่าความเป็นทวดก็กระทำได้สมบูรณ์แล้วโดยเฉพาะในหน้าที่ของอุบาสิกาพุทธบริษัทเนื่องจากว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้น องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จัดเอาไว้เป็นองค์กรที่เรียกว่า พุทธบริษัททั้งสี่ประกอบไปด้วยภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งถ้าจะแบ่งง่ายๆออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนของอาคาริกะคือผู้ครองเรือนได้แก่อุบาสกอุบาสิกาคือฆราวาสชายหญิงในส่วนของอนาคาริกะคือผู้ไม่ครองเรือนได้แก่ภิกษุภิกษุณีแม้ว่าปัจจุบันนี้ภิกษุณีบริษัทไม่มีแล้วเราก็สามารถที่จะสงเคราะห์นำเอาแม่ชีเข้ามาแทนได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงฝากอนาคตของพระพุทธศาสนาไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ไม่ใช่ฝากอนาคตของ พระพุทธศาสนาไว้เฉพาะกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็แปลว่าญาติโยมชายหญิงทั้งหลายมีหน้าที่จะต้องประพฤติปฏิบัติต่อพระพุทธศาสนาของเราในลักษณะของการอุดหนุนค้ำจุนเพื่อให้ศาสนาของเรามั่นคงและเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระภิกษุสามเณรฝ่ายเดียว ในส่วนนี้คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้กระทำโดยสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว สถานที่ หลายต่อหลายแห่งคือ วัดสุปัตตนารามวรวิหารแห่งนี้ก็ดีหรือสำนักสงฆ์เกาะพระฤาษีของอาตมาเองก็ดีหรือบรรดาวัดวาอารามที่อื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงก็ตาม ก็ได้รับการอนุเคราะห์สงเคราะห์จากกองบุญการกุศลจากคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มและลูกหลานได้นำไปบุญถวายอยู่เป็นประจำ ในส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่าในงานศพของคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มที่ผ่านมานั้นจะมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรของวัดสุปัฏนาราม แห่งนี้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเพราะว่ารำลึกถึงความดีในส่วนที่คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้กระทำไว้ต่อพระพุทธศาสนา ได้กระทำไว้ต่อวัดวาอารามนั้นๆท่านทั้งหลายจะเห็นด้วยว่า ถ้าในฐานะที่สำคัญที่สุดคือฐานะของพุทธบริษัทสี่ ในส่วนของอุบาสิกาพุทธบริษัทนั้นคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้กระทำหน้าที่นี้โดยสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วและตลอดระยะเวลาตั้งแต่เสียชีวิตลงไป ทางลูกหลานก็ได้จัดงานไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเลี้ยงพระก็ดีการสวดอภิธรรมซักบังสกุลถวายกุศลให้ทุกคืนก็ดีบุญในส่วนนี้ก็ยังได้มาเพิ่มเติมขึ้นมาตลอดจนกระทั่งลูกหลานทั้งหลายกระทำกองบุญการกุศลที่ใด ก็ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลบอกกล่าวให้คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้อนุโมทนาในกองบุญทั้งหลายเหล่านี้ ดังนั้นไม่ว่าในส่วนที่คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้ประกอบกองบุญการกุศลด้วยตนเองก็ดีในส่วนที่ลูกหลานได้กระทำให้กับแม่ก็ดีในส่วนที่พระภิกษุจากอารามต่างๆที่ได้รับการอนุเคราะห์สงเคราะห์จากคุณย่าวิภาแซ่ลิ้มพร้อมใจกันมากระทำให้ก็ดีตลอดจนกระทั่งแขกที่มาร่วมงานทั้งหลายได้พร้อมใจกันบำเพ็ญกุศลก็ตามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ย่อมรวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยดลบันดาลให้คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มผู้ล่วงลับไปแล้วสามารถไปสู่สุคติสมดังมโนรสปรารถนา และขณะเดียวกันกุศลบารมีทั้งหลายเหล่านี้ย่อมเป็นปฏิพรย้อนสนองกลับถึงท่านทั้งหลายผู้ได้บำเพ็ญกองบุญกองกุศลนั้นด้วยคือนำพาให้ท่านทั้งหลายได้ประสบความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเช่นกัน อิมินากตาปุญญเยนะด้วยอานุภาพแห่งบุญทั้งหลายที่ได้กระทำแล้วและตั้งใจอุทิศไปให้ หากคุณย่าวิภาแซ่ลิ้ม อยู่ยังสุคติภพใดก็ตามย่อมสามารถรับรู้ด้วยญาณวิถีและอนุโมทนาในกุศลผลบุญที่ท่านทั้งหลาย ได้กระทำมาขณะเดียวกันสิ่งที่คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้กระทำแล้วย่อมเป็นที่กล่าวขวัญถึงของบุคคลอื่นโดยเฉพาะลูกหลานไปอีกชั่วกาลนาน จึงสมกับพระบาลีที่ยกขึ้นมาอุเทศในเบื้องต้นว่ารูปังชีรติมัจจานังแปลว่ารูปคือร่างกายนี้สามารถย่อยยับดับสลายไปได้ นามโคตังนักชีรติ แต่ว่านามโคตรคือชื่อเสียงวงตระกูลนั้นไม่ ย่อยยับดับสลายตามตัวของตนไป ในสิ่งที่อาตมาภาพได้แสดงมานี้ก็ปรากฏชัดแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งที่คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มได้กระทำนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วด้วยกองบุญกองกุศล ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าย่อมสามารถนำพาผู้ล่วงลับดับขันนี้ไปสู่ ภพภูมิที่ตนเองต้องการสมดังมโนรสปรารถนา ขอให้กุศลผลบุญทั้งหลายนี้จงสำเร็จแก่คุณย่าวิภาแซ่ลิ้มตามที่คติวิสัยอันสมควรในสัมปรายภพ จงทุกประการเทอญ อาตมาภาพรับหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนามาในรูปกถาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ พระธรรมเทศนาที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังจบลงไปแล้วนั้นได้รับความเมตตาจากพระวินัยธรจิตติเหมรังสีด็อกเตอร์ประธานสงฆ์แห่งสำนักสงฆ์เกาะพระฤาษี ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายคนโตของคุณแม่วิภาแซ่ลิ้มนะครับเป็นองค์แสดง